สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้ วันนี้มาสไตล์สวนญี่ปุ่นของคุณซอมบี้ คุณนาย คุณนายตอนนี้คุณนายอยู่ที่สวนญี่ปุ่นครับทุกคน ก็ทุกคนวันนี้ก็เจนี่ อะไรหืมพ่อทำไมพ่อไม่ปลุกผมทำไมพ่อไม่ปลุกผมหืมจอนเธอตื่นสายนะเนี่ยทุกคนก็วันนี้ ผมมาให้ดูสวนญี่ปุ่นเล็กๆของผมที่ทำ ดี ไอ วาย ก็ทำกับมือเนาะก็อันนี้คือแม่ผมแม่ผมแนะนำแม่ผมบอกว่าอ่าวายุแม่อยากให้ลูกทำสวนญี่ปุ่นนะที่ตรงหน้าบ้านน่ะเออผมก็เลยอุ้ยแม่ผมทำได้เลยแม่บอกว่าแม่แม่เชื่อใจเชื่อวายุต้องทำได้ดูดิแม่แม่เชื่อใจผมอะทุกคนนี่ผมก็เลยทำสวนญี่ปุ่นแต่ก็ใช้ใช้มันนี่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าอ่าแค่ต้นต้นนี้ต้นเดียวแม่ทุกคนก็หลักสามแล้วทุกคนแค่ต้นต้นเดียวอ่ะก็ มันทำให้เรา อ่ามีความสุขอะทุกคนเวลาเราอ่า อ่ามานั่งชมอะทุกคนไม่รู้คนคนจะคิดเหมือนผมไหมมันก็จะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีของอ่าเลขแปดสามปกติมันก็จะเป็นไม้รกๆนะทุกคน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า อ่ะ พวกเธอเห่าอะไรกันฮะ เห่าอะไรกัน อืมมีแม่กวางกับ คุณจอนนี่เขาก็พามาชม พามาชมอ่าสวนญี่ปุ่น ที่หน้าบ้านกัน แต่อันนี้ยัง ยังไม่ครบนะทุกคนมันจะมีอ่ามีศาลาอีกคือยังมาไม่ถึงศาลา ก็เลยอ่ามาถ่ายให้ชมตอนเช้าเนาะก็ในบรรยากาศที่สดชื่นยามเช้า ในสวนญี่ปุ่นของ บ้านยาบันโต อ่า <laughs> นี่ครับดูมุมกว้าง ดูเด็กๆพวกนี้ตื่นเต้นนะตอนที่ผมทำเขาก็มานั่งลุ้นนั่งนี่นะ จริงๆผมให้ช่างทำเฉพาะกระบะนี่เฉยๆครับทุกคนแล้วนอกนั้นผมทำเองหมดเลยทำกับมือเลย นะ คุณนายอุ้ยสวยจังเลยพ่อสวยสวยสวยมากเลยใช่คุณนายสวยไหมล่ะ <laughs> เจนี่ก็สวย คุณนะคุณนายเขาชอบมากทุกคนอันนี้จะเป็นโคมไฟอันนี้เป็นโคมไฟ โคมไฟโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ อืม อืมเดี๋ยว ก็เช้าเช้ามาก็จะเปิดเพลงบรรเลง เปิดเพลงบรรเลงให้พวกเด็กๆพวกนี้ฟัง โอเคก็ เนาะเช้านี้ก็มาให้ชมสวนญี่ปุ่นของ อ่าแม่ผม <laughs> ที่บอกเป็นแม่ผมก็คือแม่ผมเป็นคนไอเดียไงทุกคนไอเดียจากของแม่ผมเองอ่ะท่านแนะนำเนาะผมก็เป็นคนสร้างนะสร้างตามที่ท่าน ท่านอันนี้จินตนาการนะผมก็เออได้ได้ได้แม่ผมลองทำดูดูดิแม่ผมจินตนาการสุดยอดไหมทุกคน เป็นแบบ สวนญี่ปุ่นแต่จริงๆตอนนี้ผมมีปลานะทุกคนแต่ผมรอให้ ไอเขาเรียกว่าอะไรน้ำปูนมันสะเอก่อนใช้เวลาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปลาจะนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ชมสวนญี่ปุ่นเนาะบ้านยาปันโต